กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกทุกท่านนะครับอ่ะกลับมาแล้วพี่ๆกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับบอย พระรองนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยหกสิบแปดพี่ๆอ่าสองร้อยหกสิบแปด กลับมาพร้อมกับพระ นี่พระย่อยๆพระรองๆสายรองๆของเราเหมือนเดิมนะพี่ๆอ่าทุกรายการบอย พระรองรับประกันแท้นะครับ อ่ารับประกันแท้ อ่าอย่างที่ทราบนะพี่ๆช่วงนี้ก็ พักฟื้นร่างกายอ่าก็ใกล้เต็มร้อยแล้ว ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่ๆ อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีอาการอยู่นะ หมอ คุณหมอบอกให้พักผ่อนหน่อยนะครับก็เลย ยังไม่ค่อยได้ลงอ่าคุณน้าคุณอาหลายท่านก็ยังติดต่อกันอยู่นะครับ อ่านี่นะช่องทางการติดต่อพี่ๆ ศูนย์ หก ห้า ห้า แปด หก สี่ เก้า สาม สอง อ่าถูกใจถูกราคาเหมือนเดิม โทรได้เลย ศูนย์ หก ห้า ห้า แปด หก สี่ เก้า สาม สอง มีปลายทางนะขอแค่รับจริงนะพี่ๆย้ำนะครับขอแค่รับจริงๆนะมีปลายทางให้มีค่าส่งห้าสิบบาทนะ อ่าโอเคเผื่อพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ถูกใจค่อยเอาไปนะพี่ๆ อ่างานเลี่ยมจะมีมาองค์เดียวนะ อ่านี่งานเลี่ยมจะมีมาองค์เดียวเป็นหลวงพ่อทองนะครับรุ่นห้าแชะเนื้อทองทิพย์ หมายเลขสามหนึ่งสองพี่ๆ อ่าหมายเลขสามหนึ่งสอง นี่นะพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะครับ นี่รุ่นห้าแชะมีกล่องนะนี่ อ่าใครหารุ่นนี้อยู่ ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ อ่าปิดมาได้เลย เอาหนึ่งสองศูนย์พี่ๆพร้อมเลี่ยมนะนี่เลี่ยมนี้ก็เป็นร้อยแล้ว เอาร้อยยี่สิบพร้อมพร้อมกล่องนะเนี่ยมีกล่องให้ด้วย อ่าถูกใจถูกราคาปิดไปนะครับแล้วก็ นี่ ตัดใจมาแบ่งสององค์อีกสององค์อีกผมมีอีกห้าองค์นะส่งไปเลี่ยมแล้ว อ่าจะมีธรรมดาอยู่สององค์มั้ง ที่เหลือก็จะเป็นไม่ตัดปีกองค์หนึ่ง อัปปากาองค์หนึ่งแล้วก็ เนื้อทองแดงธรรมดาอีกองค์หนึ่งมั้ง อ่ะนี่ อันนั้นผมเอาไปเลี่ยมแล้วนะว่าจะเก็บไว้ มันไม่ไม่ไม่ค่อยมีพระก็เลยมาแบ่งนะพี่ๆเลือกที่เลือกองค์สวยมาแบ่งเลยนะ นี่นะครับเป็นงานหน้ากากลงยานะพี่ๆ หลวงพ่อทองนะครับวัดบ้านไร่นะครับข้างหลังเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะ นี่อันนี้หมายเลขห้าสิบแปดนะองค์นี้ อันนี้หมายเลขห้าสิบสองนี่ โซนเดียวกันเลยนะสวยเหมือนกันพี่ๆให้พี่ๆเลยนะครับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับเอาไปเลี่ยมห้อยนี่สวยเลยนะรุ่นนี้เป็นทรงเสมาเป็นงานหน้ากาก จมูกสวยทั้งสององค์พี่ๆนี่ โอ้ยสวยๆเลยนะครับเป็นงานสมาคมพระเครื่องพระบูชาจังหวัดชัยภูมิจัดสร้างนะพี่ๆ อ่าพิธีดีมวลสารดีแน่นอนนะครับหนู นี่ดูขนาดหน้ากากนะพี่ๆ สวยมากรุ่นนี้น่าเก็บนะครับราคาไม่แพง อ่ะ ใครเอาผมเอาองค์ละแปดสิบบาทเหมือนเดิมนะ นี่ ยังคงราคาเดิมนะครับเอาองค์ละแปดสิบบาทนะครับ อ่านี่ลองดูสิพี่ๆสวยมาก หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับศิษย์เอกหลวงพ่อคูณ อ่ะเอาไว้นี่ก่อน พระกล่องจะมีอะไรอีกนี่นี่นี่คนถามมาเยอะเลย อี พี ก่อนได้มาองค์หนึ่ง วันนี้ก็ไปได้เจอมาอีกองค์หนึ่งอันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะพี่ๆหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับอันนี้แท้ทันหลวงพ่อนะ อ่าอันนี้เป็นรุ่นเจริญสุข นี่ รวยเจริญสุขต่อโค้ดชัดเจนพี่ๆ อ่าใครหาไว้ใช้อยู่นะครับจมูกถือว่าสวยนะ ถือว่าดีอยู่ นี่ เห็นไหม อ่ายังโด่งอยู่ อ่านี่นี่นี่ประมาณนี้ อ่านี่ สวยๆเลยต่อโค้ดสะดุ้งนิดนึงนี่วตกชัดเจน รวยเจริญสุข พี่ๆอ่า ใครหาอยู่สวยๆเลยนะผิวดีเลย พร้อมกล่องนะครับ อ่าเอาเท่ากันเอาเท่าเดิมนะเอาร้อยห้าสิบนะพี่ๆมีองค์เดียวนะ นี่มีองค์เดียว ทันหลวงพ่อ น่าใช้พี่ๆราคาหลักร้อยนะครับ นี่บางคนเห็นเขาเปิดกันก็เห็นสองสามร้อยอยู่นะ อ่ามือใหญ่ๆนี่มีสามร้อยห้าสิบพี่ๆมือใหญ่ๆไม่มีหรอกร้อย อ่ะแล้วก็นี่นี่ เดี๋ยวขอไล่พักกล่องก่อนนะ พี่ๆอันนี้หลวงพ่อหลวงพ่อฟูวัดบางสมัคร เหรียญห่วงเชื่อม อ่านี่สวยๆเลยพี่ๆหลวงพ่อฟูวัดบางสมัคร หลังเรียบแจกทานนะครับหมายเลขสามเก้าห้า นี่ห่วงเชื่อมเห็นไหมสวยๆเลย ที่จริงเป็นพระที่น่าใช้มากเลยนะพี่ๆหลวงพ่อฟูนะครับโอ้โหสวยนะจมูกดีเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับดู พี่ๆ ดูรายละเอียดนะครับ เหรียญรุ่นนี้สวยนะสวยจริงๆที่จริงท่านเป็นพระที่น่าเก็บน่าใช้มากนะครับหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครนะครับ ลูกศิษย์ จะว่าลูกศิษย์ก็ ท่านก็เรียนมาสายตะวันออกอ่ะสายตะวันออกเราก็รู้อยู่นะครับท่านก็เป็นศิษย์ ในสายหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับ อ่าแล้วก็ จะมีได้เรียนวิชากับหลวงพ่อเริ่มนะหลวงพ่อเริ่มปรโม วัดจุกกระเชออ่ะพี่ๆ หลวงพ่อเริ่มนี่ก็โอ้โหท่านก็สืบเชื้อสืบวิชาสายหลวงพ่ออ่ำ หลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกนะครับที่แพะท่านแพงๆอ่ะหลวงพ่ออี ประหลัดประหลัดขิกกับปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ แล้วก็อีก อีกเกจิหนึ่งก็สายสายวัดเครือวันนะหลวงพ่ออะไรนะหลวง หลวงปู่บุญมีเออหลวงปู่บุญมีนะวัดอุทยานทีนะครับ สาย สายวัดเครือวัน เนี่ยท่านได้วิชามาหมดเลยนะจากหลวงพ่อเริ่มนะครับอ่า ก็เก่งนะที่จริงพระท่านน่าจะแพงนะแต่ว่าไม่แพงเราก็เก็บได้พี่ๆสวยถูกใจ ก็เป็นประวัติย่อๆนะพี่ๆ อ่าประวัติย่อๆเพื่อเผยแผ่ด้วยนะครับเผยแผ่ บางคนก็ไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ นี่ห่วงเชื่อมนะให้เห็น อ่าอย่างนี้ผมเอาร้อย ร้อยยี่สิบได้ไหมพี่ๆสวยดีนะร้อยยี่สิบ อ่าลองดูนะชอบค่อยเอาไป ถูกใจค่อยเอาไปพี่แล้วก็ได้หลวงพ่อพระไสยมาสามองค์ มานี่ถูกใจมากเลยได้เนื้อพลอยมาสองแล้วก็เนื้อ สายลุงมาหนึ่งนี่ได้บ้านๆเลยนะครับ แผงบ้านๆเลยนะพระสวยมากแต่ว่า อย่างว่าละพระสวยส่วนมากจะไม่ค่อยทันนะ <laughs> พระสวยนี่โดนเหมาตัดหน้าตลอดเลยพี่ๆไปเจอกำลังเลือกอยู่ดีๆนะครับ เนี่ยนะครับสายลุงนะครับหน้าตาเดิมๆอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เดิมๆเลยนะพี่ๆปีสามเก้านะ นี่หลวงพ่อพระไสยล่ำๆเลยนะครับ พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง อ่าอีกอีกองค์หนึ่งนะหลวงพ่อพระไสยนะครับ เดิมๆเลยพี่ๆอ่าวัดโพชัยหนองคาย สายลุงเดี๋ยวให้ราคาเท่ากันนะลองดูนะไหวค่อยเอาไปนะพี่ๆชอบค่อยเอาไปนะถูกใจถูกราคาค่อยเอาไปนะ นี่ปีสามเก้า สายนี้ก็แข็งอยู่นะนี่เจอน้องคนหนึ่งกันเล่นอยู่ ปีศูนย์ห้าพวก พวกหน้ายักษ์หน้านางหน้ามารอะไรนะ น้องเจอน้องมันก็ซื้อเรียบเลยนะ แล้วก็พวก องค์เล็กๆอ่ะไม่รู้ว่าปีน่าจะปีสามกว่าสี่กว่านะน้องเขาก็ซื้อนะพี่ๆเล่นนะ เออสายนี้สายหนองคายนี่ก็ ก็ยังแข็งอยู่นะอ่ะอันนี้เนื้อพลอยพี่ๆเนื้อพลอย นี่สวยเดิมๆเลยนะครับนี่ผมแกะออกจากกล่อง ตอนแกะออกจากกล่องนี้ติด เหมือนไม่ได้ออกมาเลยนะนี่พี่ๆเดิมๆเลยนี่เดิมจริงๆลงกล้องให้ดูจมูกดูหน้าก่อนครับ นี่ อ่าคลาสสิกมากพี่ๆ หลวงพ่อพระไสยนะครับ ประวัติน่าจะเป็นพระที่ ที่ลาวไหมพี่ๆ ที่ลาวไหมแล้วก็ได้มาอยู่บ้านเราอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะจำไม่ได้ละ คุ้นๆอยู่ บางทีก็จำไม่ได้หมดหรอก เอออุ้ยองค์นี้เข้มๆดีอ่ะเดี๋ยวนะขอดูหน่อย อ่าโซนใกล้ๆกันแหละ เนี่ย โอ้โหเหมือนไม่ได้ออกจากกล่องเลยพี่ๆนี่เห็นไหมเออ นี่ องค์นี้ เออ สวยๆเลยนะครับ เออองค์ที่สองนี้สวยนะ นี่องค์นี้ชัดๆหน่อยนะครับ อ่าใครไปใครได้แล้วกันใครเอาเลือกชอบองค์ไหนก็องค์นั้นอ่ะ อ่าอันนี้องค์ที่หนึ่งนะอันนี้องค์ที่สอง เออเอาองค์ละร้อยห้าสิบนะพี่ๆเนี่ยมีสามองค์เนื้อพลอยสอง แล้วก็เนื้อสายลุงหนึ่งนะครับอ่าหลวงพ่อพระไสยนะ พระกล่องจะหมดแล้ว ต่อไปเป็น พระเหรียญบ้างพระเหรียญเบาๆบ้างพระเหรียญเบาๆเอาเริ่มจากองค์นี้ เออนี่สมเด็จญาณปลุกเสกนะสมเด็จญาณสังวรปีสองเจ็ดนะปีลึกๆเลย นี่วัด วัดญาณสังวร น่าจะที่อยู่ชลบุรีนะ เออชลบุรีนะปีสองเจ็ด อันนี้สมเด็จพระสังฆราช พระองค์ก่อนปลุกเสกนะพี่ๆ อ่าเดี๋ยวนี้ก็เล่นหากันอยู่นะเนื้อเงินหลายพันนะ อ่าใครอยากได้นะครับองค์นี้เอาร้อยเดียวนะ สมเด็จญาณสังวรนะครับ ปีสองเจ็ด นี่ลองดูนะพี่ๆเผื่อมีใครรู้จักนะครับ แล้วก็องค์นี้นี่โอ้โหนี่สวยแชมป์เลย องค์นี้สวยจริงนะพี่ๆปีสองเก้านะหลวงหลวงพ่อจางนะ เออหลวงพ่อจาง มีใครรู้จักไหมเหรียญ เอ็ม สิบหก อุ้ย นี่ สวยมากพี่ๆเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ หลวงพ่อจางวัด วัดหนอง ชื่อ วัดแรกท่านอะไรนะวัดจำไม่ได้แล้ววัดเขื่อนเพชรแต่ว่าอันนี้เป็นวัดหลังนะวัดก่อนนั้นชื่อวัดอะไรนะ จำไม่ได้ผมเคยขายไปองค์นึงนะนี่ องค์นี้สวยจริงพี่ๆ เหรียญ เอ็ม สิบหก นะประสบการณ์ นี่ครับ แชมป์เลยนี่ สวยมากเจออย่างนี้ก็ เช่ามาอยู่นะเพราะว่าเคยขายได้นะครับ เนี่ยเพชรบุรีนะ น่าจะสายหลวงพ่อ อะไรนะพ่อพ่อทองสุขอ่ะพี่ๆ เนี่ยเรียนท่านเรียนมาหลายสายอยู่นะหลวงพ่อฉิมหลวงพ่อทองสุข เนี่ยผมเคยเข้าไปอ่านประวัติท่านอยู่น่าใช้มากพี่ๆ เนี่ยได้ฉายาว่าเหรียญ เอ็ม สิบหก อ่ะ น่าจะเหนียวนะทางเหนียวนะ เออลองดูนะพี่ๆ เอาร้อยเดียวนี่ฟอร์มประกวดเลยสวยมาก เดี๋ยวนี้ หลวงพ่อจาง แล้วก็ได้หลวงปู่ทวดมาอันนี้บอกตรงๆนะผมหาที่ไม่เจอนะ แต่ดูดีนะพี่ๆดูดีนะครับดูดีเลย เป็นพิมพ์อะไรแต่ว่าเป็นพิมพ์ อี คิว ซังก็ไม่ใช่นะครับ เนี่ยเนื้อว่านนะออกหอมๆนะหอมๆคล้ายๆยาหอมอ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ที่ไหน <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรหลวงปู่ทวดไม่เสกก็ขังก็ว่านะ เออนี่ใครดูเป็นใครชอบเอาละกันนี่องค์นี้ผมชอบนะ ก็เลยเช่ามา เนี่ย มีความเก่าพอสมควรนะพี่ๆ อ่ะมีความเก่าพอสมควร นี่ ตอนแรกนึกว่าเป็นพิมพ์ อี คิว สั่ง คล้ายๆกันแล้วก็องค์นี้อันนี้จะเป็นของหลวงปู่กุลเกสโล วัด อุดมหนองแดงที่ไหนพี่ๆเนี่ยคู่นี้เอาร้อยเดียวได้ไหม เออนี่หลวงปู่ทวดร้อยเดียวพี่ๆ ให้ไปสององค์เลย อ่าถ้าได้ก็ปิดมานะ นี่หนึ่งในสองเกจิที่เขาเอ้ยหนึ่งในสอง พระเครื่องที่เขาบอกไม่เสกก็ขลังปู่ทวดกับหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ <laughs> ลองดูพี่ๆอ่าชอบก็เอาไปแล้วก็อันนี้มีเหรียญดูดซับสายวัดพระธรรมกายมา หลวงพ่อสดวัดธรรมกายก็เล่นนะพี่ๆบางบางรุ่นนี่หลักหมื่นนะครับ เออประมาทไม่ได้นะพวกสมเด็จ สมเด็จ ที่เหมือนพระพุทธรูปอ่ะ เขาเรียกสมเด็จอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วนะหลักหมื่นนะพี่ๆไม่ไม่ใช่ถูกๆหลายหมื่นด้วยนะ เออสายนี้นะครับสายอันนี้เป็นหลวงหลวงพ่อสดนะเหรียญดูดซับ อย่างนี้เหรอเอา เอาห้าสิบบาทได้ไหมอ่าถ้าได้ปิดมานะห้าสิบบาท ถือว่าสวยอยู่นะ นี่จมูกดีๆเลยนะครับปีสี่ศูนย์ สี่ศูนย์หรือสี่หนึ่งนะ แล้วก็เหลืออะไรอ่ะ จับคู่ให้ก่อน อันนี้ได้มาคู่กัน เหรียญเป็นเหรียญทางเพชรบูรณ์นะอันนี้ผมไม่รู้จักนะพี่ๆ เออเผื่อใครพื้นที่รู้จักนะครับ นี่ พระครูสังฆลักษณ์สมพงษ์นะหลวงพ่อสมพงษ์ มีใครรู้จักไหมพี่ๆ เนี่ย ปีสามเจ็ดนะปีลึกอยู่นะ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับวัดพระแก้วนะครับ อ่าให้ไปสองเหรียญเลยนี่เผื่อใครรู้จักหลวงพ่อนะเผื่อใครอยาก นิมนต์หลวงพ่อกลับเพชรบูรณ์นะครับ อ่าเอา เอาห้าสิบบาทได้ไหมสองเหรียญนี้นะครับเอาห้าสิบบาทนะ อ่าห้าสิบบาทเลยเผื่อพื้นที่รู้จัก อ่ะแล้วก็เหรียญนี้ นี่หลวงปู่เทพโลกอุดร ใครหาอยู่นะครับ อี พี ก่อนที่บอยพระรองได้สายเขาอ้อมานะครับหลังเป็นหลวงปู่เทพโลกอุดรเหมือนกันคนหามหาเยอะอยู่นะ พระเขาเรียกว่าหลวงปู่ใหญ่นะหลวงปู่ใหญ่ ในนิมิต อ่าข้างหลังจะเป็นหลวงปู่ต้นบุญ หลวงปู่ต้นบุญน่าจะอยู่ อยู่ร้อยเอ็ดไหมพี่พี่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะคุ้นๆอยู่ อ่ะเหรียญสภาพสวย น่าจะมีกลุ่มเล่นหากันด้วยนะหลวงปู่ต้นบุญเนี่ย เออเผื่อใครอยากเอาไปเก็บนะเผื่อใครไปต่อได้นะครับ อย่างนี้ก็เอาห้าสิบบาทนะ เออลองดูพี่ๆลองดู แล้วก็ได้อ๋อไม่ใช่หยิบผิด นี่นี่หลวงปู่ฮ้อ หลวงปู่ฮ้อวัดชุมแสงพี่ๆได้มาสองเหรียญสภาพ ถือว่าสวยทั้งสองเหรียญนะ เนี่ยหลวงปู่ฮ้อนะมีใครรู้จักไหม อำเภอวังจันทร์อ่ะ นี่วังจันทร์ ระยองนี่วัดชุมแสง เออชื่อใหม่ท่านหลวงพ่อสำอางนะครับชื่อ ที่เก่าก็หลวงพ่อหอนะครับ หลวงพ่อหอพุทธสโลนี่ วัดชุมแสงปีสามเก้านี้เป็นเหรียญรุ่นแรกท่านนะ พี่ๆ เผื่อ เผื่อใครชอบนะเพราะว่า ท่านก็ดังมารุ่น รุ่นหลวงปู่ค่ำอ่ะ ไล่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 กันไหม รู้สึกว่าจะเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อจรัญด้วยนะหลวงพ่อจรัญทิตะธรรมโมอ่ะแล้วก็หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงอ่ะเนี่ยดังไล่ๆกันน่ะ ท่านเป็นสหธรรมิกกัน นี่พื้นที่ก็ พื้นที่ก็น่าจะรู้นะรู้ดีนะหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อหอวัดชุมแสง เออเผื่อใครรู้จักพี่ๆเอาเหรียญละห้าสิบบาท ผิวโซนเหรียญนี้จะแดงแดงนิดๆอ่าเหรียญนี้จะแดงกว่า เออเหรียญที่หนึ่งจะแดงกว่า นี่เคยขายนะบอยพระรองเคยขายน่าจะขายได้เป็นร้อยนะ เคยแบ่งได้เป็นร้อยนะอันนี้เหรียญที่หนึ่งนะ เผื่อใครนิมนต์กับ ระยองอ่าวังจันทร์นะ เหรียญที่หนึ่งจะแดงกว่านิดๆอ่าเลือกก่อนได้ก่อนแค่นั้นพี่ๆอ่ามาสุดท้ายพระชุด เอาชุดละแปดสิบบาทนะพี่ๆถูกใจค่อยเอาไปนะ น่าจะมี <coughs> น่าจะมียี่สิบองค์ มียี่สิบองค์พระผงสิบ เหรียญสิบ ผงสิบเหรียญสิบ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะ อ่ะชุดแรกก่อน หลวงปู่คูณ นี่ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะ อ่ะนี่นะประมาณนี้พระเจ้าองค์ตื้อ ขุนแผนที่ไหนเอ่ยอ่ะนี่ให้ดูคร่าวๆนะพี่ๆอุ้ยนี่สวยอะที่ไหนเนี่ย นี่ พระผงนะให้ดูพระผงก่อน นี่พระน่าจะเป็นพระแก้วที่ไหนเนี่ยอยุธยา อ่ะสมเด็จ หมดแล้วอ่ะ อันนี้พระผงนะประมาณนี้นะ อ๋อมีอีกองค์หนึ่งอยู่พระผง นี่คล้ายๆพระรอดที่ไหนนี่ หลวงปู่หนูเพชรสกลนครเอ๊ะคุ้นๆอ่ะหลวงปู่หนูเพชรอ่ะไปด้วย พระเหรียญก็จะมีอุ้ย มีอันนี้ด้วย อ่าหลวงพ่อคูณพระกล่องนะปีสามสามแปด เออให้ไปด้วยพี่ๆ คุ้มนะชุดนี้ เหรียญก็มีจะประมาณนี้นะ นี่อันนี้หลวงปู่คูณ พระพุทธสีหิง หลวงพ่อสัง เหรียญก็จะประมาณสิบเหรียญนะพี่ๆนี่หลวงพ่อพาสวยนะที่ไหนเนี่ยดอนพุธสระบุรี อ่าชุดนี้ไม่ขี้เหร่นะหลวงพ่อสำเร็จสูงสุด นี่รุ่นหนึ่งที่ไหนนี่ไม่รู้จัก หลวงพ่อเพชรพี่ๆเพชรหรือพัชระ อันนี้พระพุทธชินราชหลัง รอห้า ชุดนี้ไม่ขี้เหร่นะพี่ๆหลวงพ่อนวม เนี่ยชุดละแปดสิบบาทนะอันนี้ปีสามแปดนะราชบุรีที่ไหนเนี่ยอ่า นี่ชุดที่หนึ่งนะแปดสิบบาทเท่านั้น มีสองชุดนะพี่ๆมีสองชุดอ่าอันนี้ชุดแรกผ่านไป ชุดที่สองเทก่อน เพราะว่าหลายๆท่านนะชอบพระชุดนะครับเพราะว่า ได้ไปส่องไปเก็บไปแจกอ่ะพูดง่ายๆอ่ะพี่ๆไปส่องไปเก็บไปแจกนะอันนี้หนึ่ง วัดแหลมประดู่ที่ไหนนะปีสามเจ็ดเลยนะสวยๆเลยพี่ๆข้างรัศมี อันนี้พ่อแก่สามแล้ว สี่ ห้าพระพุทธชินราช หกอันนี้ไม่รู้ เจ็ด จตุคามหลวงปู่ทวด แปด เก้า อ่ะพระผงองค์นี้มีเก้าเหรออ่ะมีเก้า เก้าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาใส่ให้อีกองค์หนึ่ง อ๋อนี่นี่นี่เอาองค์นี้ไปเลยวางอยู่นี่พอดี คุณแผน นี่สวยๆเลยวัด วัดนิพพานวัดบำรุงนิพพานที่ไหนเนี่ยสิบอ่ะใส่ให้ไปด้วย แล้วก็จะมี พระกล่องนี่โอ้ชุดนี้สวยเลยนะพี่พี่นี่ เนี่ยเห็นเขาขายกันแพงอยู่นะ <laughs> ผมให้ไปด้วยเลยนะเป็นหลวงปู่สุข เนี่ยปีห้าเก้า ต่อโค้ดด้วยนะต่อโค้ดรวยเดี๋ยวให้ดูดีกว่า เนี่ยต่อโค้ดรวยด้านหลังเนี่ยเราไปดูได้เห็นขายในเว็บขายแพงอยู่นะอันนี้เอาให้แถมไปด้วยเลย กระเหรียญเม็ด ไอ้ล็อกเก็ต วัดเขาบางพระ เม็ดแตงหลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่เมา ที่ไหนวะเนี่ย บุรีรัมย์หลวงปู่เมาเหรอ ใช่ใช่ไหมเนี่ย อ้าวไม่เป็นไรอ่ะ ให้ไปแล้ว นี่สวยๆเลยพี่ๆอย่างนี้ ที่ไหนเนี่ย สกลนคร พันนานิคมโอ้สวยอ่ะเอา ชุดนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะ อันนี้หลวงพ่อโสธรอ่าอันนี้หลวงพ่อเพชรให้ไปอีก ไม่ขี้เหร่นะพี่ๆไม่ขี้เหร่นะครับพระชุดไม่ขี้เหร่นะครับ นี่พระสังกัจจาย นี่พระพุทธชินราชที่ไหนนี่สวยๆเลย ตะวันตก อ่าหลวงพ่อประเสริฐลาภยศ ท่าวุ้งลพบุรีอ่ะพระชุดชุดที่สอง ชุดละแปดสิบบาทนะพี่ๆพระชุด โอเค อี พี นี้อุ้ยยังไม่หมดมีองค์นี้องค์นึง อ่ะอันนี้ใครจะเอาก็เอาร้อยเดียวนะหลวงพ่อเสือนี่ยอมตัดใจแล้วเหลือองค์เดียว เป็นเนื้อสัตตะนะครับ อ่านี่สวยๆเลยยอมแบ่งนะครับ <laughs> พี่ๆถามมากันเยอะ องค์นั้นไม่แบ่งแล้วเป็นเนื้อสัตตะพอดีหาอยู่ผมว่าจะไปเลี่ยมเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยหาใหม่เอาร้อยเดียวนะหลวงพ่อเกาะนะครับ สร้างแค่พันองค์เนื้อนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะพี่ๆถูกใจรายการไหนก็ปิดมานะครับทุกรายการบอย พระรองรับประกันแท้ให้นะ ถูกใจถูกราคาค่อยค่อยปิดนะพี่ๆถ้ายังไม่ถูกใจ ยังไม่ถูกราคาก็ไว้ อี พี หน้า อ่า อี พี นี้บอย พระรองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามแล้วก็โทรมาพูดคุยทักทายกันนะครับไม่ได้รับสายท่านไหน ก็กราบขอประทานอภัยจริงๆนะครับบางที สัญญาณไม่ดี อ่าหรือว่าจังหวะ จังหวะไม่ดีติดงานอยู่อย่างนี้นะครับก็ต้องกราบขออภัยอีกครั้งนะครับ อี พี นี้บอย พระรองลาไปแล้วครับไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ